รสชาติแบบนี้ เป็นรสชาติของคนตอแหล ชื่อของฉันคือบรูโน่ บรูจาราตี้ การตอบคำถามของฉัน เปลี่ยนเป็นการทรมานละ
เออเออ ฮะ
รู้สึกหัวมันสั่นๆ แล้วกลับจะหลุดเลยใช่ไหมล่ะ แต่ว่านายคงไม่มีวันรู้ว่าฉันทำอะไรกับนายใช่ไหมล่ะ
ร่างกายเหมือนมีซิปปรากฏขึ้นมา
โจรูโน่โจบราน่าต่อไปฉันจะดึงหัวของนายออกมา และทำเป็นลูกฟุตบอลซะ แล้วสอบปากคำนาย เรื่องที่ฆาตกรรมที่ฆ่าลูก้าเจ้าน้ำตา
จะรับแรงโจมตีจากหมอนี่ไม่ไหวแล้ว ร่างกายเราอาจจะแหลกละเอียดได้ แม้ว่าหลายเดือนก่อนเราอาจจะค้นพบความสามารถนี้ แต่เราเองก็ยังไม่เคยที่จะใช้ Go Experience ทำร้ายคนมาก่อนเลยสักครั้งเดียว Go Experience เป็นเพียงแค่ปล่อยให้โดนสิ่งของก็สามารถทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาได้ ทำให้สิ่งของอะไรก็ได้กลายเป็นสิ่งที่มีชีวิต แต่ว่าถ้าหากเป็นพวกการโจมตีแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นเราเองก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกัน
ตอบมาซะ โจลูโน่ โจบดาน่า
ทำได้ตอนนี้ก็มีแค่ลงมือแล้ว
เฮีย อะไรนะ เอ้ย ชิเจ้าหมอนี่ คือผู้ใช้สแปน เห็นความสามารถของฉันงั้นเหรอ
นายพูดว่าผู้ใช้อะไร
คนที่จัดการลูก้าเจ้าน้ำตา คือนายสินะ
เยอะ เช
เอ้อ
เออ มึงยังไม่ตายอีกเหรอขนาดโยมบาลยังรั้งมึงไว้ไม่อยู่
กูยังไม่ตาย ไอ้เวร